งมงม เช้าอันสดใส พ่อครูครับกำลังทำอะไรครับ กำลังทำอะไรแล้วครับ
กินด้วยกินด้วย
กำลังทำอะไรแล้วครับ ไปแล้วครับ เอาเลย
ไม่เห็นมีใครอยู่เลยเนี่ย
เอาเลยครับอ๋อ เอาเลยครับอ๋อ กินข้าวอยู่โอเคเดี๋ยวผมจะไปสำรวจเมืองนะครับว่า
โอเคโอเค
อะไรครับ เดินมาก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ กำลังเดินนะครับนี่ ไม่มีอะไร โอ้ ผมก็สำรวจเมืองนะครับ ตอนนี้ ไม่น่ามีอะไร ดูมาหานายเลย เอาตีเลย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 ตู้ตู้ เฮ้ยตำรวจนี่นะ ตำรวจมาทำอะไรล่ะครับเอ้ย ไม่ต้องตีผมนะครับ อันนี้หมาตำรวจชื่อว่าอะไรนะครับ
จอนจอน
จอน อ๋อแล้ว ผมโดนข้อหาไหมเนี่ยครับ
ไม่ดูหน้าไม่ได้ทำผิดเลย
ผมทำผิดนะครับผมเดินข้ามสะพานแบบไม่มีใบรับอนุญาต
อ๋อลืมไปว่าเขายังไม่ให้เดินข้ามสะพานเพราะว่า
เอานี่ครับ เอาไปครับ
มันจะพังเพราะว่าเขากำลังจะปรับปรุง
ครับเอานี่ครับ
มันก็
เอาไปครับ
ครับ
นี่ครับ
ห้ามผ่านห้ามผ่านเด็ดขาดไม่งั้นมันจะเป็นรอย
เอา ไปครับ ของทั้งหมดครับนี่
แต่มันจะทำยากนะ
ของทั้งหมดเอาไปครับ
กินกลัวไหม
อุ้ยตำรวจครับตอนฝนตกอะครับ
รู้
เดี๋ยว ไม่เป็นไรแล้วครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรแล้วครับ โอเคครับ
เฮ้ยจะเข้าคุกจะเข้าคุกไปไป
โอเคครับ ผมต้องไปโดนข้อหาก่อน ทุกคนครับตอนนี้ผมโดนเข้าคุกนะครับ
ไป
ต้องเข้า
เฮ้ยโจรก็ไม่ได้เรื่องเลย
พนักงานครับผม ต้องเอาไปเสร็จการโดนจับครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเงินให้นะแป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบกัน
เอา ครับเดี๋ยวผมขอนั่งดูทองนะครับ พี่เราขโมยทองแล้วครับทุกคน ขโมยทองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ ใส่เหมือนเดิมก็ได้ครับเอา ใส่เหมือนเดิมไม่ได้อะอ๋อนี่ครับ ขโมยทองก็ไม่ได้
อืมเอาไปนะเอาไป
เอ้ย อ๋อ ลืมไปตำรวจที่นี่ชอบมันนี่มาก นะครับตำรวจครับ นะครับตำรวจ ต้องเข้าห้องที่หนึ่ง ตำรวจครับเปิดให้ผมนะครับผมไม่รู้รหัสผ่าน ตำรวจครับ
แป๊บนึงเอาหมามาก่อน
ทำไม ทำไม ตำรวจกระดูกใหญ่จังอะ
เออไปเถอะไปไปไป
เปิดให้ผมหน่อย ครับ
ไปไป
ครับ
ไปดีกว่า
ตอนนี้ผมขอขี้ก่อนนะครับ
เปล่าไหม
ผมตื่นผมขี้มานานมากเลยอะตำรวจก็ยังไม่มาตรวจสักทีเลย หรือผมจะหนีดี เฮ้ ต้องหนีอะ ครับ ผมขอนอนงีบสักแป๊บหนึ่ง
อืมหมา
อ้อมงอมงอมนอนนอนอย่างสบายใจไม่ตำรวจ
มีใครทำอะไรไหม
ตำรวจครับนี่มันก็สายแล้วนะครับทำไมผมยังไม่ออกคุกอะครับ
มีใช่ไหม เองโดนจับ1 วันนะ
โอ้ครับ
เข้าใจไหม
ลืมครับ ขอกินปลาดิบดีกว่า
ไม่ใช่
อุ้ยทำไมมันกินแล้วเมาอ่ะ ผมเมาครับตอนนี้ ผมเมาครับตอนนี้
เฮ้ยเองเป็นไรอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะเฮ้ยอยากต่อยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจเฮ้ย
อ้าวจะเอาใช่ไหมโอเคโอเคได้
เฮ้ยอย่ามาครับเฮ้ยอย่าโดนต่อยนะครับ ผมเมาเขา
มาต่อยยังมั้ยฮะ
อร่อยอร่อย
อยากตายใช่ไหม อยากตายเหรอ
อะไรครับผมไม่รู้จักตายครับผมไม่รู้จักตายครับ
อยากตายเหรอ อยากตายเหรอ
อยาก ใครอยากต่อย
เอาอยากต่อยโอเคเดี๋ยวไปเอาหมามาก่อน
เอา
มามามา
อุ้ย กินอร่อย ความมันเฮ้ย
เฮ้ย อยากต่อยฮะ
เฮ้ยอยากเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเมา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 เฮ้ยนี่คนนี้อยากต่อยแล้ว
เมา
เฮ้ยอะไรครับเฮ้ย มานี่ครับมานี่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 นี่
เฮ้ย
เอ้ย
ไอหมาเวรเนอะ
ดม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  นี่ตีหมอตำรวจเลยเนี่ยอ๋อ จมจม อยากกินอีกจัง จมจม งอมงอมงอม งอมงอมงอมเฮ้ยตำรวจครับ ไหน ผมลืมแล้วนะเฮ้ย
กูก็แกแหละมาไปต่อยชาวบ้านมาต่อยฉันด้วย แล้วก็มาตีหมาฉันด้วย
อ๋อ ผมกิน
เมื่อกี้เมาใช่ไหม
ใช่ครับผมกินปลาบูดเข้าไปครับ
ก็กูไปกินทำไมวะ
ผมหิวครับ
รู้ไม่บอก
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วก็ตอนนี้บ่ายแล้วครับเนี่ยบ่ายแล้วยังไม่ให้อาหารเลยครับ
เอาดูเป็นตัวแกไง
ผมกินอาหารบูดเข้าไปครับ
เอากลับร่างสิ มันก็หายบูดแล้ว
โอเค โอเคครับ โอเคครับเข้าไป โอ้ยเฮ้ยหนีดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ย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  เฮ้ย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 นี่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 ครับนี่นี่นี่ครับนี่นี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีครับนี่หนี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 เฮ้ยครับทุกคนครับ ผมจะแอบใต้นี้นะครับ แอบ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 
เอามันหายไปไหนเนี่ย
นี่
โอ้หาไม่เจอ
ตำรวจ
โอ้สงสัยต้องว่ายน้ำไปดูอะ
เฮ้ยไม่ทุกคนครับไม่ตำรวจไม่เห็นผมนะครับโอ้ยโอ้ยหายไม่มีอะตำรวจไม่เห็นนะครับ ผมว่าผมออกไปดีกว่าเฮ้ยตำรวจ เฮ้ยหนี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 ครับทุกคนหนีหนีหนีตำรวจนะครับ อ๋อโอ้ยนี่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  นี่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 ครับอ๋อ ทุกคนครับทุกคนครับ
โอ้ย
ทุกคนครับ
วิ่งหนีไปเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ผมตำรวจครับ ตำรวจครับเอ้ยเรา ตำรวจครับอย่าทำผมครับ เออ ตำรวจครับผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับ ผมยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ